โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของดราม่านะครับที่เพิ่งมีการพูดคุยกันในกลุ่มหลักเลยมาหมาดๆนี้เกี่ยวกับการเปิดกาชาแล้วไม่ได้ตัวละครทำไมคนที่เปิดกาชาแล้วไม่ได้ตัวละครเนี่ยถึงมาโวยวายหรือว่ามาเรียกร้องอะไรต่างๆนานาทั้งทั้งที่มันก็มีพวกกุญแจเอาไปเปิดตัวละครในตัวประตูภพพานได้อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก็ต้องบอกก่อนแล้วกันว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแต่ละความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเองเดี๋ยวลองมาฟังดูแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนตัวต้นตัวหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้าไปเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อ่ะอันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็คนที่มาโพสต์เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่าแบบ เอ่อไม่ได้อยากให้ทำให้มันเกิดดราม่าอะไรประมาณนี้หรอกนะครับเขาก็แค่มาถามเฉยๆว่าทำไมคนที่เปิดกาชาไปแล้วเนี่ยไม่ได้ตัวละครเนี่ยถึงมาแบบอารมณ์ประมาณแบบว่า มาโวยวายว่าเอ้ยทำไมมันเกลือจังเปิดไม่ได้ทั้งทั้งที่ตัวระบบของเกมเนี่ยมันก็สามารถเอาตัวกุญแจเนี่ยนะครับนะกุญแจที่เราได้จาก quest ระดับสูงเนี่ยนะครับเอาไปเปิดตัวของประตูภพพานเนี่ยเพื่อเลือกตัวละครได้ใช่ไหมนะครับเป็นตัวละคร limited โนเอลโกสชามี่ใช่ไหมแล้วแถมในเกมเนี่ยมันก็แจกทั้งตัวของแบบว่าไอตัว อ่าตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวของเศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยในการอัพตัวละครเนี่ยบางทีทำไมเราถึงแบบเปิดไม่ได้มันก็แบบเล่นชิวๆก็ได้นี่นาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่หลากหลายมากมายก่ายกองอะไรค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดในส่วนตัวของมุมมองของผมแล้วกันนะครับก็อันดับแรกเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยการเปิดกาชาเนี่ย คือมันจะร้องไม่ร้องเนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของบุคคลแล้วกันเข้าใจไหมเหมือนกับที่มีคนมาโพสต์นี่แหละว่าทำไมคนที่เปิดกาชาไม่ได้ถึงมาร้องทั้งๆที่ในระบบเกมมันก็มีตัวเลือกให้เราเอาของฟรีเอาตัวเศษตัวของชิ้นส่วนระดับอ่า เอส เอส อาร์ ของอเนกประสงค์ไปอัพตัวละครได้ทำไมถึงมาโวยวายใช่ไหมเอออะไรประมาณนั้นอีกอันนึงก็อย่างที่บอกครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาจะเปิดกาชาสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยครั้งอ่ะแล้วไม่ได้ตัวละครอ่ะกูจะมาบ่นไม่ได้หรอเข้าใจไหมเออเข้าใจไหมอารมณ์ประมาณมันเป็นมันเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกเราแค่มาบ่นเฉยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายหรอกเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเปิดไปสี่ร้อยครั้งไอ้เหี้ยเกมทำไมไม่แจกของเลยเขาก็ไม่ได้มาบ่นนี่เขาบ่นแค่ว่ามาเกลือเฉยๆใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมันก็เกลือแต่ว่าหลักๆในเหตุผลคืออย่างที่บอกครับเปิดไปสี่ร้อยครั้งเนี่ยบางคนสี่ร้อยแปดสิบครั้งสตรีมเมอร์ดังๆอย่างเงี้ยไม่ได้ตัวละครเลยหนึ่งตัว โนเอลอย่างเงี้ยเปิดไปกี่ครั้งสี่ร้อยแปดสิบเปิดไปหกร้อยครั้ง ไม่ได้ตัวเลยอ่ะ คิดว่าจะร้องไหมอ่ะเออบางคนเปิดจูเลียสสตรีมเมอร์ชื่อดังเนี่ยนะเป็นล้าน sub เลยสองล้าน sub เนี่ยเขาเปิดจูเลียสเนี่ยแล้วเขาต้องการการ์ด skill แค่การ์ดเดียวเนี่ยแต่เขาเปิดไปกี่ใบอ่ะเข้าใจไหมมูลค่าประมาณ หมื่นสองพัน บาท คิดดูนะแค่การ์ดใบเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คนมันจะโวยวายเข้าใจไหมคือไอ้ที่กูเสียเงินขนาดนี้กูได้ใบเดียวกูต้องเก็บอีกห้าใบเพื่อทำขึ้นห้าดาวมันก็เกินไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่คนจะบ่นอ่าประมาณนี้มันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลคนนึงก็บ่นได้คนนึงก็ว่ามันเกลือได้อีกคนนึงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ในการถามได้เหมือนกันว่าพวกมึงจะร้องทำไมเข้าใจไหมมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็นั่นแหละตามนั้นครับแต่ละคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ส่วนตัวคิดว่าเอาตรงๆนะ อย่างที่บอกครับว่าเราสามารถใช้กุญแจเนี่ยในการเปิดตัวละครในตัวของซีซั่นเนี่ยเพื่อเอาตัวละครที่เราต้องการได้หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเอาตัวของเศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยในการอัพตัวละครตัวนั้นได้แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีบางตู้ที่เป็น limited แล้วมันก็ไม่เข้าตัวของประตูภพพานอย่างเช่นจูเลียสอ่าอย่างเช่นจูเลียสเนี่ยนะครับตัวละครมันไม่ได้เข้าประตูภพพานบางคนเปิดไปเกลืออ่าบางคนเกลือตัวละครบางคนเกลือการ์ดเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าบางทีเปิดไปอ่ะหนึ่งร้อยใบอ่ะถ้าเราไปตีมูลค่าประมาณ สองพันหกร้อย ถูกไหมเพราะว่ามันจะมีแพ็กเกจที่เราต้องซื้อของในร้านค้าเนี่ยนะราคาประมาณ สองพันหกร้อย อย่างเงี้ยนะครับ สองพันหกร้อย อย่างเงี้ยได้ใบกาชาหนึ่งร้อยใบอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่มันแบบ สองพันหกร้อย เหมือนกันได้ใบกาชาเจ็ดสิบใบแต่ว่าได้กล่องเลือกไอตัวคริสตัลพวกเนี้ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับหนึ่งร้อยใบเท่ากับ สองพันหกร้อย เราเปิดสองร้อยใบเนี่ยหรือว่าหนึ่งการันตีบางคนเนี่ยเปิดไม่ได้ตัวละครมันก็ไม่แปลกที่คนจะบ่นส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะขนาดผมอ่ะผมต้องบอกก่อนว่าผมเติมไปประมาณ สี่พันแปดร้อย ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วก็ยังไม่ได้เติมอีกเลยนะผมเปิดโนเอลไปสองร้อยครั้งเปิดจูเลียสไปประมาณสองร้อยสามสิบครั้งเนี่ยส่วนตัวตอนผมเปิด ตู้โนเอลอ่ะผมได้โนเอลหนึ่งตัวละครได้การ์ดโนเอลสองการ์ดแล้วก็ได้ชามี่แล้วก็ได้การ์ดชามี่สองการ์ดได้ตัวของอ่าโกสแต่ว่าไม่ได้การ์ดโกสนะแล้วก็ได้ตัวละครอื่นๆประมาณหนึ่งตัวแล้วก็การ์ดอีกหนึ่งใบสองใบส่วนใหญ่มันจะออกเป็นการ์ดใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่ส่วนใหญ่คนเขาร้องหรือว่าโวยวายในตู้อัญเชิญโนเอลเนี่ย มันแตกต่างจากจูเลียสคือจูเลียสเนี่ยเปิดสองร้อยครั้งเนี่ยอย่างไงก็การันตีตัวละครจูเลียสเข้าใจไหมครับคือมันการันตีแน่นอนถูกไหมแต่โนเอลอ่ะพอมันถึงสองร้อยครั้งอ่ะแล้วแทนที่มันจะการันตีอ่ะแต่การการันตีของโนเอลมันเป็นการสุ่มสามตัวอย่างที่บอกครับสตรีมเมอร์บางคนเปิดไปประมาณหกร้อยใบอ่ะแล้วแม่งมาการันตีสามครั้งอ่ะไม่ได้โนเอลเลยสักตัวละครอ่ะคุณจะไม่ให้เขาร้องโวยวายมันก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเงินแบบ สองหมื่น สามหมื่น อ่ะเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คนจะบ่นนะครับแต่ว่าจูเลียสเนี่ยยังไงการันตีเนี่ยก็ได้จูเลียสเพราะว่ามันมีตัวละครตัวเดียวแต่ปัญหาคือการการันตีจูเลียสอ่ะมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ปัญหาคือไอ้เหี้ยการ์ดจูเลียสเสือกหายากเว้ย ตู้โนเอลการ์ดออกเป็นแบบเป็นเกลือเลยอ่ะเออแต่ว่าตู้จูเลียสการ์ดออกยากมากตัวละครออกง่ายกลายเป็นว่าคนน่ะมีคนรีวิวครับว่าเขาเปิดหาการ์ดจูเลียสกว่าจะได้ครบห้าดาวนะครับก็คือได้หกใบเนี่ยกว่าจะได้การ์ดจูเลียสหกใบเนี่ย หนึ่งใบเนี่ยเปิดไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เออรวมๆกันประมาณ สามหมื่นห้าพัน น่ะคิดสภาพกว่าจะได้ตัวละครจูเลียสกับการ์ดตันเออเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถ้าพูดในมุมมองของเจ้าของโพสต์อ่ะผมมองว่าเจ้าของโพสต์เป็นสายฟรีแน่นอนหรือไม่ก็สายเติมน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสกับการที่แบบต้องได้ตัวละครครบหรือว่าอ่าต้องการที่แบบได้ตัวละครมาก่อนเลยใช่ไหมซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็เคยให้คอมเมนต์แบบนี้นะว่าบางทีเราไม่ต้องเป็นต้องซีเรียสก็ได้เราสามารถเอากุญแจจากตัวของ quest ระดับสูงเนี่ย แล้วไปเปิดเอาตัวของประตูภพพานเนี่ยก็ได้เหมือนกันซึ่งผมเนี่ยได้โนเอลหนึ่งตัวใช่ไหมผมเอาเศษชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยอัพโนเอลขึ้นสองดาวแล้วก็เอาตัวของประตูภพพานเนี่ยเลือกโนเอลกลายเป็นสามดาวแล้วผมเหลืออีกสองดาวเนี่ยผมจะใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยในการอัพโนเอลเนี่ยนะครับให้มันเป็นตัวละครแบบห้าดาวพอดีตัวละครผมก็จะมีจูเลียสห้าดาวแล้วก็โนเอลห้าดาวพอดีประมาณนั้นเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่อย่างที่บอกครับคนที่เขาเติมหมดไปประมาณ สองหมื่น สามหมื่น น่ะก็ไม่แปลกที่เขาจะบ่นแล้วกันเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอะว่าว่าความคิดเห็นส่วนตัวของคนเนี่ยมันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแน่นอนนะครับผมก็เลยมองว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกคนที่เป็นคนตั้งกระทู้ก็ไม่ผิดนะคนที่โวยวายก็ไม่ผิดเหมือนกันคุณจะมาตั้งกระทู้แล้วก็มาว่าคนที่เกลือมันมันร้องก็ไม่ได้อะกูเสียเงินเติมไปกูจะบ่นก็ได้ใช่ไหมเหมือนกับคนที่ตั้งกระทู้นี่แหละว่ามาบ่นว่าเฮ้ยคนที่แบบทำไมมันเกลือแล้วมันถึงมาร้องโวยวายจังวะทั้งๆที่มันก็มีของฟรีให้เขาก็มีสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีสิทธิ์ที่ส่วนบุคคลเข้าใจไหมมันไม่ต้องไปยุ่งก้าวก่ายของกันก็ได้ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนี้นะหลักๆก็คือจะประมาณนั้นแล้วกันแต่ส่วนตัวน่ะบางทีมันเกลือเกินไปอย่างเงี้ยสี่ร้อยใบหกร้อยใบอย่างเงี้ยแล้วแม่งไม่ได้ตัวละครเลยหรือว่าได้การ์ดแค่ใบเดียวอ่ะมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมาโวยวายครับราคาเงินน่ะอย่างที่บอกหนึ่งร้อยใบเท่ากับเท่าไหร่ สองพันหกร้อย บาทตีเข้าไปดินะครับราคาเท่าไหร่เปิดไปกี่การ์ดอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น มันเป็นเงินที่จำนวนมากเกินไปส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าผมไม่ได้อยากเติมขนาดนั้นผมรอ One Punch Man World วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมรอแบบ Solo Leveling รอแบบว่าตัวของ Bleach เทพมรณะ สาม ดี ใช่ไหมที่จะเปิดเหมือนกันในเร็วๆนี้เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็จะมีการเปิด ซี บี ที แล้วนะไอตัวของอาบีเทพมรณะ สาม ดี ครับนะแล้วก็ตัวของพวก One Punch Man World อะไรเงี้ยด้วยใช่ไหมที่จะเปิดเร็วๆนี้แล้วก็ Solo Leveling นะครับเจ็ดบาปอ่า Open World จะเปิดในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ยังมีอะไรอีกอ่ะอ่าตัวของ Seven Knights Remake อย่างเงี้ยอีกหลายเกมส่วนตัวผมก็เลยมองว่าผมเติมแค่นี้แหละพอแล้วนะครับเนาะแล้วก็รอเกมอื่นดีกว่าเดี๋ยวมันไม่มีงบทำเกมอื่นหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกรอบนึงว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ